ในอริยสัจสี่นะพระพุทธองค์สอนเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย ทุกข์มีไว้ให้เห็นนะคะ เราเห็นแล้วใช่ไหมปฏิบัติธรรมไปเจริญอานาปานสติไปเราก็เห็นทุกข์แล้วนะคะ สมุทัยนี่พระพุทธองค์ก็ให้เราละให้เราวางซะไม่ให้ไป ยึดมั่นครอบครองในสิ่งที่มันนอกเหนือ กฎเกณฑ์ธรรมชาติจะให้มันเที่ยง จะให้รูปเวทนาสัญญาสังขารเที่ยงจะให้ยศถาบรรดาศักดิ์หรือโลกธรรมแปดมันเที่ยงอันนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่เราก็ปล่อยวางการยึดมั่นปล่อยวางการนะกิเลสตัณหาอุปทานตรงนี้แล้วค่ะสมุทัยเราก็รู้แล้วเรารู้ต้นตอของของมันแล้วนะคะก็คือมันเกิดความตัณหานั่นเองนะคะเกิดความตัณหาทะยานอยากถ้าเราอยู่กับความพอเพียงอยู่กับลมหายใจอยู่กับสติกับกายและจิตในสมุทัยเราก็ละได้นะคะ ทุกข์เราเห็นแล้วเราไม่เป็นทุกข์มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ คู่กับโลกนะคะ ทุกข์เนี่ยคู่กับโลกเพราะมันเป็นไตรลักษณ์ นิโรธเราก็ทำให้ดับก็คือกิเลสเนี่ยเวลาเราสูดลมเข้ากลั้นลมไว้ปล่อยลมออกตลอดเวลานะคะทีละหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงสามชั่วโมงทำอย่างนี้ไปนี่นะ กิเลสมันจะนิโรธนะลูก ถ้าไม่ทำอย่างนี้กิเลสมันนี่ไม่นิโรธแน่นอนมันไม่ดับนั่นเองนิโรธแปลว่ากิเลสดับ ใครจะบอกว่าไม่ต้องปฏิบัตินานไม่ต้องไปใช้เวลาอันนั้นไม่ได้มันจะไม่เข้าสู่การนิโรธนั่นเอง รู้แล้วนะคะว่าทุกข์เนี่ยเรารู้แล้วเราก็ไม่เป็นทุกข์กับมันรู้แต่สัญญาความจำ สมุทัยแล้วก็รู้แล้วว่าเราจะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่เกิดกิเลสตัณหาอันนี้เราก็แค่รู้นะ แต่จะทำให้สิ่งเหล่านี้นะจะทำให้เห็นทุกข์เนี่ยที่ไม่เป็นทุกข์เนี่ยจะทำให้ละสมุทัยได้เราจะต้องมาฝึก นะคะให้สู่ความนิโรธหรือกิเลสดับออกจากจิตจากใจมันต้องใช้เวลานะ ปฏิบัติแต่ละครั้งต้องใช้หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเป็นวันเป็นสัปดาห์นะเป็นสิบวันนะ แม้แต่พระพุทธองค์เนี่ยท่านก็บอกว่าให้ทำเจ็ดวันนะคะให้ทำให้ได้หนึ่งเจ็ดวันหนึ่งสัปหนึ่งสัปดาห์ หรือนะครูบาอาจารย์รุ่นใหม่ก็ต้องให้ฝึกสิบวันนะคะอย่างของอาจารย์โกเอนกาได้ต้องฝึกสิบวันอยู่กับกิเลสนะคะอยู่กับความทุกข์ให้ได้ ฝึกสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มนะคะให้ได้นะคะระยะเวลาต้องนะใช้เวลาหน่อยนะคะ นะหนึ่งชั่วโมง หรือมากกว่าหนึ่งชั่วโมงเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนหรือเป็นปีเลยก็ได้นะคะบางคนปฏิบัติมา หลายปีนะมาพูดกับแม่ สี่ห้าปีสิบปียังไม่ได้คำตอบเลยบอกงี้ นะครูบาอาจารย์ให้กำหนดลมกำหนดโน่นกำหนดนี่มีบริกรรมแต่ก็ยังหลุดพ้นไม่ได้ยังมองไม่เห็นแผนที่ว่างี้ นี่แหละเราจะต้องมานะคะรู้นะคะรู้ขอบข่ายของมันนั่นเองนะคะ เรา จะไม่ให้เห็นจะไม่ให้เป็นทุกข์แต่นะทำให้เห็นแล้วก็จะละสมุทัยได้เราจะต้องทำให้กิเลสดับสำคัญตัวนี้แหละ เราเวลาปฏิบัติกิเลสเกิดขึ้นเราก็จะเปลี่ยนท่าหรือเลิกทำ เวลามันเจ็บปวดกิเลสเหล่านี้ก็คือความเจ็บปวดทุกข์ทรมานนั่นเองเริ่มนั่งก็เริ่มปวดขามั่งปวดเนื้อปวดตัวเจ็บหลังเจ็บทั้งตัวเลย เหมือนเราวิ่งรอบสนามสักสิบรอบนั่นแหละ บางทีก็เหมือนช้างนั่งทับหัวเลยหนักตัวมาก เราก็จะถอยออกมานะคะเลิกปฏิบัติมันยังไม่ถึงที่นั่นเอง ถ้าปฏิบัติไม่ถึงที่นะกิเลสมันไม่ดับมันไม่นิโรธนะ นะพอไม่นิโรธเราก็ยังมีทุกข์อยู่นั่นเองนะคะไม่ไม่เห็นทุกข์แต่เป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา ลูกๆบอกแม่หนูทำไมมันจิตฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลาหนูยังนอนไม่หลับอยู่เลยเนี่ยปฏิบัติกับแม่มายังนอนไม่หลับ ก็ลูกนะทำไม่ถึงนั่นเอง ปฏิบัติไม่ถึงนะต้องทำให้ได้หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง แม่พาทำครั้งละ ส่วนกลางวันที่ไลฟ์สด ติ๊กต็อก เนี่ยพานั่งสองชั่วโมงเลยนะ แล้วก็แม่ก็สอนไป นะส่วนตอนเช้าตอนเย็นแม่พานั่งตั้งสามชั่วโมงนะ นะหกโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งสามทุ่ม นะตีสามถึงหกโมงเนี่ยแม่ก็พาลูกปฏิบัติถ้าลูกทำเต็มที่เนี่ย ไม่เห็นแก่หลับแก่นอนเนี่ยไม่เห็นแก่ขี้เกียจขี้คลานเนี่ยลูกก็จะดับทุกข์ได้ตัวนี้แหละสำคัญลูกต้องทำให้เกิดนิโรธให้ได้ ถ้านิโรธไม่ได้หรือดับทุกข์ไม่ได้ นะมันก็จะ เป็นทุกข์อยู่นั่นเองนะคะมันจะไม่เห็นทุกข์นะคะยังไงก็แล้วแต่ต้องทำให้นิโรธให้ได้นะคะเห็นการเกิดดับคือเห็นไตรลักษณ์ก่อนอันดับแรก เห็นเจ็บปวดทุกข์ทรมานเกิดขึ้นสุดๆๆๆก็ยิ้มให้มันโดนไป สูดลมกลั้นลมปล่อยลมโดนไปจนมันดับเห็นแล้วเห็นไหม เออเมื่อกี้มันเจ็บอยู่ดีๆตอนนี้มันดับไปแล้วก็อยู่ต่อนะคะปฏิบัติต่อ นะคะแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้ม นะความทุกข์ความเจ็บปวดมันจะผุดขึ้นมาอีกนะ ดูมันไปดูมันไปสักพักมันก็ดับไปนี่แหละเจริญอานาปานสตินั่นเอง ดูเฝ้าดูทุกข์เกิดเฝ้าดูทุกข์ดับนั่นแหละสุขไม่ค่อยมีหรอกนะคะมีแต่ความสงบเวลาทุกข์ดับแล้วก็เกิดความสงบเห็นความสงบ แค่ทำแค่นี้แหละเรียกว่าเห็นนิโรธเล็กนิโรธน้อยก่อนนั่นเอง ถ้าลูกอยู่กับนิโรธบ่อยๆเห็นเกิดดับบ่อยๆเห็นไตรลักษณ์บ่อยๆเข้าสู่กระแสโสดาบันแล้วนะ นี่แหละขอให้ภูมิใจนะ นะแม่ให้ลูกมีกำลังใจตรงนี้นะคะมันเดินทางโสดาบันปฏิมรรค โสตาปฏิยังค่าโสดาบันปฏิมรรคกำลังเดินอยู่ นะเห็นความทุกข์ทรมานเกิดดับเกิดดับแม้แต่ความคิดนะ นั่งปฏิบัติไปในอยู่ๆมันคิดขึ้นมาทุกข์ขึ้นมาเศร้าสร้อยอยากร้องไห้ขึ้นมา ผิดหวังขึ้นมาคิดถึงพ่อแม่คิดถึงคนรักขึ้นมา ก็ให้อยู่กับลมเลยนะคะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มให้มัน จนให้มันดับนั่นเองความเศร้ามันเกิดก็ดับ ความผิดหวังมันเกิดมาก็ดับ ความแค้นขึ้นมาเกิดมาก็ดับ อาฆาตพยาบาทผุดขึ้นมาก็ดับ กิเลสตัณหาอุปทานกามราคะผุดขึ้นมา มันก็ดับไปนั่นเองนะคะเฝ้าจ้องเฝ้าเพ่งเฝ้าดูเพียรเผา เพียรเพ่งเผากิเลสตลอดเวลานี่แหละ ต้องให้เห็นนิโรธก่อนนะลูกนะมันจึงจะเข้าสู่นะ จึงจะเห็นทุกข์แล้วก็ละสมุทัยได้นะคะ พอมันนิโรธได้นี่แหละดับกิเลสได้ชุดนี้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เห็นสติปัญญาจะเกิดขึ้นอ๋อเห็นทางสายมรรค มีองค์แปดเห็นทางสายมัชฌิมาปฏิปทาเห็นทางสายกลางเห็นทางสายเอกนั่นเอง ลูกก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะกิเลสของเราจะหมดไปหมดไปตลอดเวลาเลยเพราะเราเห็นทุกข์แล้วเราละสมุทัยแล้ว นิโรธเราก็ทำให้มันดับเกิดดับเกิดดับแต่ละครั้งเราอดทนเราอดกลั้นไม่ลุกไปไหน ทำทีละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงทีละหนึ่งวันหรือว่าพาตนเองไปเข้าคอร์สนั่นเองนะคะเข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนกาเป็นหลักสูตรอานาปานสติและวิปัสสนานั่นเองของอาจารย์โกเอนกามีทั่วประเทศเลยนะคะไม่ต้องไม่มีค่าลงทะเบียนอะไรนะคะสมัครทางอินเทอร์เน็ตได้เลย นะเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่าตารางอบรมอาจารย์โกเอนกา มันจะโผล่ขึ้นมานะคะบนสุดจะเขียนว่าอนั่นนะคือเลือกสถานที่ก่อนใกล้ที่ไหนแล้วก็คลิกที่นั่น นะแล้วก็ แล้วมาคลิกข้างล่างที่มันเป็นวันเวลาอยู่นั่นค่ะมันจะบอกวันเวลาตารางอบรมวันเวลา นะคอร์สสติปัฏฐานบ้างคอร์สอานาปานสติคอร์สสั้นคอร์สยาวอะไรมันจะบอกหมดเลย เราสนใจอะไรแล้วก็คลิก เวลาเมาส์ของเราไปเคลื่อนไปตรงไหนถ้ามันเป็นมือขึ้นมาเนี่ยเราคลิกเข้าไปข้อมูลข้างในปรากฏขึ้นมาให้เราเห็น จะมีช่องมีตารางให้เรานะคะเลื่อนเลื่อนดู นะนั่นแหละใครทำไม่เป็นก็ให้แม่สมัครให้ได้หรือให้ลูกหลานสมัครให้ได้ เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่นี่เก่งมากนะคะเรื่องโซเชียล นั่นแหละ ถ้าลูกปฏิบัติอย่างนี้นะคะอดทนให้เห็นนิโรธก่อนเลยปฏิบัติต้องให้เห็นนิโรธให้เห็นกิเลสดับก่อนนั่นเอง ถ้ากิเลสไม่ดับมันจะเป็นทุกข์นะมันจะไม่เห็นทุกข์สมุทัยมันก็ละยากนะเพราะว่ามัน ใจของเรายังสกปรกอยู่นั่นเองนะคะนี่แหละฝึกไปเรื่อยๆนะลูกนะแค่ฝึกเขม่าทองยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มตลอดเวลานี่แหละ ลูกจะเห็นทุกข์แน่นอนจะไม่เป็นทุกข์อีกต่อไป เพราะว่าทุกข์มันอยู่คู่กับขันธ์ห้าเรานั่นนะคะมันคู่กับกายและจิตคู่กับรูปและนาม มันคู่กับโลกใบนี้ด้วยนะคะนั่นแหละ แล้วก็เราก็ละความ ละสมุทัยก็คือละตัณหาทะยานอยาก ท่านอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือกามตัณหาเนี่ยละด้วยการมาเจริญอานาปานสตินั่นเองนะคะนะให้เห็นร่างกายเราเป็นอสุภะถ้าจะละกามราคะได้เนี่ยนะให้เห็นความไม่ดีไม่งามในร่างกายนั่นเองนะคะ ถ้าจะละความ กิเลสตัณหาอุปทานทั้งหลายนะคะละความโลภความโกรธความหลงก็มาฝึกลมหายใจเรานี่แหละนะคะ ลมหายใจละได้ทุกอย่างเวลาเราอยู่กับลมหายใจจนมันเกิด เวทนาเกิดความเจ็บปวดเกิดขึ้นก็ยิ้มให้มันดูมันไปนั่นแหละเพียรเพ่งเผากิเลสแล้วลูกก็จะละได้นะคะจะละก็คือละสมุทัยนั่นเอง นะนิโรธมันก็เกิดขึ้นนะคะ พอเรา นะทำจนให้เห็นนิโรธเกิดขึ้นสมุทัยเราก็ละได้ทุกข์เราก็เห็นได้แล้วก็จะเข้าสู่เห็นทางอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเองนี่แหละส่วนใหญ่ก็อยู่ในตรงนี้นะคะวนเวียนอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าหลักสูตรที่พระพุทธองค์ให้เรารู้จักก็คือให้เห็นทุกข์ไม่ใช่ให้เป็นทุกข์สมุทัยให้ละนิโรธทำให้ปรากฏให้เห็นนะคะก็คือนั่งจ้องเพ่งเพ่งเพียรเพ่งเผากิเลส อย่าไปสนใจกิเลสคนอื่นอย่าไปมัวแต่ถกเถียงคนอื่นนะคะ ในตัวอย่างในโซเชียลนะคะผู้ที่ เป็นพระเป็นชีเป็นอะไรที่ บวชมาแต่ว่ามามัวแต่จับผิดคนอื่นอันนั้นก็ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีอย่าไปเอาแบบนะลูกนะ นะพระที่ลุกมาคัดค้านคนที่มาประกาศธรรมนะคะ คัดค้านคนที่เป็นฆราวาสแต่มาสอนธรรมให้คนสนใจอันนั้นก็ไม่ถูกนะคะพระทำไม่ถูกเพราะพระยังไม่ได้ทำหน้าที่ ยังไม่เห็น นะยังไม่เห็นทุกข์ยังไม่ละสมุทัยยังไม่ทำให้เกิดนิโรธ ก็เลยไม่เห็นมรรคไม่เห็นทางมัชฌิมาปฏิปทา ก็เป็นแค่ปุถุชนนั่นเองนะคะฉะนั้น ลูกๆทั้งหลายที่ฝึกกับแม่อยู่ไม่ต้องไปเพ่งโทษจ้องโทษใครทั้งนั้นแม่ยกตัวอย่างให้ดูว่าผู้ที่บวชมาแล้วแต่ไม่ประพฤติปฏิบัติ จึงไม่เห็นทุกข์ไม่ละ สมุทัยไม่กินนิโรธก็ทำให้เกิดขึ้นไม่ได้ไม่ปรากฏ มันจึงไม่มีสติปัญญาเห็นมัชฌิมาปฏิปทาไม่เห็นทางสายเอกสายอริยมรรคนั่นเองจึงเป็นแค่ปุถุชนนะคะเหมือนเอาผ้ากาสาวพัสมาหุ้มตัวหุ้มตนแต่ประกาศว่าเป็นพระเป็นนักบวชแต่ว่าไม่มีสติปัญญานั่นเองก็สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นในสังคมชาวพุทธเรานะคะให้เกิดความ แตกแยกให้เกิดความลังเลสงสัยนะคะประชาชนผู้ที่ นะอยากจะศึกษาพระธรรมคำสอนพอ ผู้ที่ประกาศธรรมผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็น นะเป็นพระเป็นนักบวชที่สอนจิตวิญญาณกลับมาเป็นคนที่มีกิเลสซะเองนั่นนั่นแหละ ฉะนั้นพวกเรานะคะผู้ที่ฝึกถูกต้องถูกตรงกับแม่แล้วเนี่ย ก็อยู่กับตัวเองให้มากประเมินจิตประเมินใจตัวเองตลอดเวลานะคะ อย่าไปศรัทธาพระจนหลงลุมมัวเมาเสีย เงินเสียทองเสียเนื้อเสียตัวไปมันก็ไม่ถูกนะคะต้องแยกแยะว่าพระดีนะเราก็เคารพนับถือได้ไปฝึกได้แต่พระพระชั่วพูดประจานคัดค้านคำสอนคนอื่นอันนั้นก็เราก็ถอยซะนะคะไม่ต้องไป ยึดตรงนั้นนะคะ เพราะว่าคนจะดีจะชั่วพระจะดีจะชั่วต้องอยู่ที่พฤติกรรมอยู่ที่การแสดงออกการพูดจาปราศัยอะไรทั้งหลายออกโซเชียลแล้วก็รู้ถึงสติปัญญาว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีพระดีหรือไม่ดีเนี่ยนะถ้าคำว่าพระต้องผู้ที่เข้าสู่กระแสโสดาบันขึ้นไปนั่นเองแต่ผู้ที่มาพูดไม่ดีนะคะมาคัดค้านคนอื่นมาแสดงความเป็นตัวตนมาแสดงกิเลสให้คนอื่นเห็นอันนั้นไม่ใช่พระนะคะแค่เอาผ้ากาสาวพัสมาหุ้มประกาศตนเป็นพระแต่ไม่ใช่นะคะเป็นคนนั่นเองนะคะเป็นคนที่ยังไม่ได้ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำนะคะขอให้เราแยกแยะนะคะให้แยกแยะ จะศรัทธานะใครก็แล้วแต่ขอให้แยกแยะนะอันไหนที่ไม่ใช่คัดค้านความรู้สึกแล้วก็ถอยมาซะมาฝึกหัดขัดเกลาอยู่ที่บ้าน ทำบุญตามกาลทำทานตามกำลัง ทำใจเป็นพระทำบ้านเป็นวัดขจัดมารในใจตน ทำบุญก็คือทำให้จิตใจมีความสุขสงบมีจิตใจมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั่นเองเป็นการทำบุญ ทำทานก็คือสร้างความอิสระให้จิตเกิดในจิตเรานี่แหละนะคะ ทำทานในที่นี้ก็คือสละความสุขส่วนตัวสละความ อัตนีทีเหนียวนะคะ นะให้แก่คนรอบข้างให้ทิศทั้งหก นะคะให้ผู้ที่เราเคารพนับถือที่เห็นว่าเป็นผู้อยู่ในปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นก็ทำทานได้นะคะ ทำใจเป็นพระอยู่ตลอดเวลาก็คือให้รู้เกลียดชั่วกลัวบาปมีหิริโอตตัปปะมีพรหมวิหารสี่นั่นเองนะคะใจเป็นพระ นะคะถ้าพระที่ไม่มีพรหมวิหารสี่ไม่มีหิริโอตตัปปะอันนั้นก็ไม่ใช่พระนั่นเองนะคะมองเห็นแต่รูปนะคะแต่ว่าใจข้างในยังเป็นนะแค่ พวกเดรัจฉานหรือพวก หลงอยู่นั่นเองนะคะ ขจัดมารในใจตนก็คือมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มอยู่ตลอดเวลานี่แหละทำให้กิเลสเราดับนะคะไม่ต้องไปวุ่นวายกับคนอื่นไม่ต้องไปวุ่นวายกับกิเลสคนอื่นไม่ต้องไปจัดสรรคนอื่น จัดสรรใจตัวเองตลอดเวลาแม่แนะนำตรงนี้นะคะให้ลูกๆปฏิบัติ นะคะ อยู่กับตัวเองให้มากนั่นเองค่ะ